เอาละค่ะแหมมาช่วงต้นนะพูดถึงใกล้แล้ววันแห่งความรักนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เนี่ยเมย์ก็เลยมาเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟัง
ค่ะ
เมื่อวานนี้ขับรถไปเจอแผ่นป้าย
อืม ดิฉันก็เจอนี่คะ
อ๋อนี่มันเป็นแผ่นป้ายหาเสียงแต่ไม่ใช่หาเสียงทางการเมืองนะ
อ้าว
อ่ะไปดูกันดีกว่า
หาเสียงอะไร
ดูสิติดไว้ตามถนนเลย
ก็แผ่นป้ายหาเสียงการเมืองนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เบอร์28ไง
เขาบอกว่าคุณสมบัติซื่อสัตย์รักจริง ไม่ทิ้งกันแน่นอน เอ๊ะ เหมือนยังไง เหมือนจะเป็นแบบว่า
พักอะไร
การเมืองใช่ไหม
เออ
นะเขาบอกว่าคุณสมบัติซื่อสัตย์นี่เห็นไหมนโยบายกรุงเทพอยากให้น้องโบสุขภาพดี เอ๊ะยังไง
โอ๊ยทำไมแบบมีเฉพาะเจาะจงล่ะคะ
เจาะจงเพราะ
เออ
ทำไมไม่เป็นคน
อะไรรู้ไหม
ยังไงคะ
กรุงเทพ
นี่มันเป็นแผ่นป้ายขอแต่งงาน
อ้าว
แต่ทำเหมือนแผ่นป้ายหาเสียง
ขอแต่งงาน
เหมือนดิฉันขับผ่านแถวแถวจตุจักรดิฉันเห็นเลยนะ
จริงปะ
สกอ่ะไม่ใช่หมายถึงว่าสกแล้วทรงนี้เลย
อ้าว
จริงปะ
เมื่อกี้ดิฉันดูฉันคิดว่าสมัครสกนะเมื่อกี้เนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหอันนี้รู้ไหมของใครไปตามสืบมานะ
เออ
เก๋
เขาบอกว่าเป็นของคุณวรวุฒิวาริการหรือว่าคุณวุฒิเนี่ยเขาทำเพื่อขอสาวชื่อน้องโบเนี่ยแต่งงาน
ค่ะ ค่ะ โอ้
เอาสิวันนี้รายการของเราก็รู้สึกว่าเห็นแล้ว
ย
ค่ะ
แบบแหมมันช่างอยากรู้อยากเห็นเรื่องของเขาจริง
เหมาะกับวาเลนไทน์ที่จะมาถึงซะจริง
เชิญมาพูดคุยกันเลยดีกว่าว่า
ค่
ค่
คิดอะไรทำไม
ะ
ะ
ถึงทำเช่นนี้
ดีค่ะ
นะคะขอเชิญเลยดีกว่าค่ะคุณวุฒิค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณวุฒิเจ้าของแผ่นป้าย
เดี๋ยวแลกที่กันหน่อย
นั่งเ
หาเสียง
ค่ะ
ลย
แต่เป็นแผ่น
เชิญเลยค่ะ
หาเสียงความรัก
ป้ายขอแต่งงาน
เออ
นะคะ โอ้โหถามเลยดีกว่า
ค่ะ
นะคะว่าคุณวรวุฒิจริงๆแล้วเนี่ยเกี่ยวกับการเมืองไหมหรือว่าไม่ใช่เลยทำอาชีพอะไร
ก็ทุกวันนี้อยู่ทำงานอยู่ที่ Ensogo นะฮะEnsogo ก็เป็นเว็บดีลฮะขาย
อืม ค่ะ
พวก คูปองออนไลน์
นี่
เป็น
นะฮะ
ค่ะแฟนคลับค่ะ
เจ้าของปะคะ
อ๋อเหรอฮะ
เป็นเจ้าของปะคะ
แฟนคลับเอ็นโซโกค่ะ
ใช่ใช่
ดิฉันน่ะ VIP เลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
นี่
<laughs>
ไม่เกี่ยวเลยเนอะกับทางด้านนี้เลยเนอะ
ก็
เออ
ครับก็จะบอกว่าแต่มันก็เป็นการใช้ เรียกว่า ออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ทำครับมีป้ายหาเสียงใช่ไหมฮะแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ก็มีเว็บดีลที่ขึ้นมา
อื
ค่ะอือหือ
ครับ
ก็เลยเป็นไอเดียคิดขึ้นมา
ม
ใช่
ค่
อืม
ไอเดียนี้ขึ้นมาเพราะว่าเราคบกับแฟนคนเนี้ยที่เรา
ะ
ค่ะ
ขอแต่งงานนี่โอ้โหมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
คือผมรู้จักกับน้องโบมา4 ปีละแล้วก็เริ่มคบหากันประมาณ1
ค่ะ
ปี
คบ 1ป
อื
ก็วัน
ม
ี
ที่28มันก็คือครบรอบ1 ปีที่เรารู้จักกันนะฮะก็เลย
ค่ะ28 อะไรคะ28กุมภา
มกรา
เอามกราโอเคค่ะ
ใช่ก็เลยพาเขาไปทานข้าวแล้วก็มีไอเดียว่าเอ้ยเราอยากจะ
ค่ะ
ทำอะไรพิเศษพิเศษให้กับเขานะครับคือผมเคยมี
อือหือ
ความตั้งใจที่จะขอเขาแต่งงานครั้งหนึ่งตอนที่ผมไปญี่ปุ่นกับเขาฮะแต่ตอนนั้นคือไม่ได้ทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราวฮะก็คือแค่ไปที่วัด
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็เขียนป้ายเวลาเราทำบุญที่ญี่ปุ่นนะต้องเขียนป้ายแล้วไปแขวนแต่ผมเขียนว่าแบบ
ใช่ใช่ ค่ะ
Will you marry me
นี่
โอ้ยมันคนโรแมนติกอ่ะ
ทำไม ทำไมดิฉันไปญี่ปุ่นดิฉันไปเขียนเหมือนกัน แต่ผู้ชายไม่เขียน marry me
ไม่เขียน
ฮะอันเนี้ยฮะใน
ผู้ชายบอกตัวใครตัวมัน
รูปเนี่ยก็เขาก็เลยวาดรูปบอกว่า show me the ring
นี่
อ่า
ก็หลังจากวันนั้นมาก็
น้องโบนี่ก็ไม่ธรรมดานะคะ
เออดิฉันชอบที่คู่นี้พร้อมก้าวสู่
<laughs> น่ารักมาก
AEC พูดภาษาอังกฤษกันตลอด
น่ารักเนาะแล้วยังไงแล้วยังไงพอหลังจาก
ค่ะ อ่ะแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ก็หลังจาก
วันนั้น
อ่ะ
นั้นก็เลยผมก็เริ่มเก็บเงินนะฮะเพื่อแหวนวงนั้นนะฮะ
อ่า นี
อื่ ม
เออ
นี่ไงท้ายที่สุดก็เป็นที่มาของป้ายหาเสียงของเรานี่เองแล้ววิธีการหาเสียงแบบนี้ในการขึ้น
เออ
ค่ะ
ป้ายอย่างนี้
อืม
คือ คิดด้วยตัวเองหรือว่าปรึกษาใครคุยกับใครถึง
อืม
come up มากับ
ก็
เออ
ไอเดียนี้
ขอบคุณมากๆฮะจุดเริ่มต้นมันก็คือเราแค่คิดว่ามันเป็นช่วงเลือกตั้งนะฮะ
ค่ะ
อ่า
ไม่ได้มีเจตนารมณ์ว่าจะล้อเลียนใครทั้งสิ้นนะฮะแต่ว่า
อ่า
ค่ะ
แค่รู้สึกว่า ผู้หญิงก็มีสิทธิ์เลือก
นี
ค่ะ
ผู้ชายก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกว่าไงฮะหาใช่นำเสนอแคมเปญของเขา
่ เสนอนำเสนอ แคมเปญของเราว่าเรายังไงต้องการอะไร
ค่ะ เออเออ
ค่ะ
คุณมีสิทธิ์เลือกอ่ะ
เออเออ
ก็ประมาณนี้ก็ถามเพื่อนสนิทนะฮะถามเพื่อนสนิทว่าเราควรจะทำหรือเปล่า
มีแคมเป ญ
อ่า
อืม
เพื่อนๆบอกว่าอย่าเลยแต่ว่า
อุ้ย ทำไมอ่ะ
<laughs> เพราะว่ามันดูเป็นเหมือนกับอาจจะรุนแรงหรือเปล่าช่วงนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่า
อ๋อ
พอเพื่อนบอกว่าอย่าเราก็เลยทำเลยฮะเพราะ
นี่
อ้าว
ยิ่งห้ามยิ่งยุ
อ่ายิ่งห้ามยิ่งยุ
ปรึกษาทำไม
ว่าบางทีความเป็นเราควรจะเป็นตัวของตัวเองนะ
นี
ค่ะ
ฮะแล้วก็แค่ความรู้สึกของผมคือแสดงออกถึงความรักเนี่ยมันก็
่ ไม่ทำอะไรก็ไม่ทำอะไรก็ได
ทำได้ ก็มัน้เป็นเรื่องของเรา
ดู
เออถูก
ใช่ไหม
จริงใจ
ต้อง
ไม่ได้มีปัญหาอะไร
แสดงความจริงใจ
ครับ
เนาะ
อืม
ก็เลยทำแต่ว่า
ค่ะ
ในส่วนของ organizer ผมก็ใช้ organizer ที่เป็นเพื่อนนะฮะช่วย
อ๋อเพื่อน
ค่ะ
แบบติดป้ายไปรับจ้างขายของคือถ้ามี
ด้วย
ขออนุญาตเล่าให้ฟังแล้วกันนะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ครับคือจุดเริ่มต้นคือผมรับเขาที่บ้าน
ค่ะ
ตอนที่ผมรับเขาที่บ้านเนี่ยคือยังไม่มีป้ายเลยทั้งสิ้น
ค่ะ
นะพอขับรถออกจากบ้านปุ๊บ organizer ติดป้าย
โอ้ย
ค่ะ
เป็นการริงกันแบบติงติงทุกคนทำงานเป็นทีม
เป็นการไปทำงานแบบทีมเวิร์ก
ทีมเว
ฮะ
เหมือนแบิบประมาณมีหูฟังตรงนี้แล้วแบบว่าเอานะออกจากบ้านนะอึด
ร์ก อ่า
ใช่ฮะทำงาน
นี่
จะมีรถตู้อยู่คันหนึ่งที่คอย
นี่
control ทุกสถานการณ์
เออ ติดแล้วก็ติดป้ายนี่มีแผ่นเดียวใช่ที่
ฮะ
กี่ป้ายกี่ป้าย
ทำ
<laughs>
ฮะ
กี่ป้าย
มีทั้งหมด 5ป้ายฮะที่
อ๋อโอเค
ห้า
ติดอยู่ใน
คิดว่าแผ่นเดียวแล้วเฮ้ยปุ๊บไปปุ๊บวิ่ง
ป้าย
ลงทุนทั้งหมดกี่บาทคะลงทุนไปเยอะไหม
พี่เมย์ก็
ก็ลงทุนไปไม่เยอะคือเราก็ใช้คนที่เรารู้จักทำนะ
ค่
รู้จัก
ฮะครับแล้วก็ไอ้เว็บ
ะ
อุ้ยเขาทำเก่งนะดิฉันวันหลังขอเบอร์เขาหน่อยสิเผื่อแบบฉันจ้างให้เขาทำงานบ้างเนี่ย
ที่ขึ้นบน Ensogo ก็ ได้ฮะเดี๋ยว
เลิศนะ
เออจริง
หลังไมค์ได้เลย
เออเลิศเลิศอ่ะแล้วไงต่ออ่ะ
ก็พอไปที่ร้านนะฮะคือเขาก็ผิดหวังนิดนึงเพราะว่าแทนที่
อือ
anniversary จะไปร้านดีๆใช่ไหมฮะผมพาเขาไปกินจิ้มจุ่มตรงเอกมัยฮะ
อ่า อ
อ่
แต่ว่าตรง
ื
า
นั้นก็มีเป็นพวกแบบ
ม
คนคอยถ่ายรูปแล้วก็มีเด็กขายดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยมีเพื่อนๆคอย่นั่งอยู่แต่ละโต๊ะ
อ่า นี เอ้
อ้
คอยเก็บภาพ
ย
าย
เฮ้ยแบบ
จัดฉาก
ก็เตรียมตัว
คุณเป็นคนเตรียม
จริงจังอ่
เตรียม
งานมาก
ครับ
ะ
เลยอ่ะ
ตัว
ก็มันก็เป็น
แล้วเขารู้ยังคะเขารู้ตอนไหน
เขายังไม่ทราบแต่เขาก็งงว่าแบบเฮ้ยไอเด็กคนนี้ทำไมหน้าตามันดูเหมือนกับพร้อมทุกอย่าง
เออ อ้าวแล้วเขาไม่เห็นป้ายเหรอเขาเห็นป้ายหรือยังคะ
ป้ายเนี่ยเขาเห็นตอนกลับบ้านนะฮะ
อ๋อแต่ตอนที่ไปอันเนี้ยยังไม่รู้
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรฮะก็เหมือนกับเขาบอกว่าโอ๊ยเผ็ดจังเงี้ยเด็กเดินมาขายโอเล่เอ้ยนี่มันเป็นวันครบรอบเราทำไมทำอย่างนี้มีดอกไม้เดินมาขายคือทุกอย่างมันเหมือนกับตอบ
เออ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 
อ่า
สนองทุกความต้องการของเขา
อ๋อ
เหมือนกับฟ้าบันดาลซึ่งจริงๆ
เออเออ
อะไรประมาณ
แล้ว
เออเซตมา
นั้นครับ
คุณวุฒิบันดาล
ครับแล้วก็ตอน
ค่ะ
เออ
ขับรถกลับบ้านต่างหากที่เขาเริ่มเห็นป้ายแล้วว่า
แล้วยังไงแล้วไงเขารู้สึกไงอุ๊ย
ค่ะ
เขาก็ เฮ้ยมันคืออะไรอะทำไมป้ายมันไม่เคยมีตรงนี้เพราะนี่มันเหมือนกับซอยส่วนบุคคลใช่ไหมฮะ
เออเออเออ นี่รู้ว่าจริงๆนะถ้าอีกนิดนึงนะน่าจะเก็บภาพแบบ
ค่ะ
ระหว่างนั้นในรถเหมือนใน
ติดกล้องที่รถเลยอ่ะรู้ว่าแล้วเก็บ
ฮะ
ละคร
ไว้ว่าแบบเขาแบบมีความรู้สึกอะไรบ้างแล้ว
ครับ
เออ
เก็บเป็นแบบเนาะตัดต่ออีกทีนึง
ก็ไว้ให้ท่านอื่นทำต่อแล้วนะ
เออ
อ่ะ
ผมทำได้แค่
ไอเดีย
ให้ไปต่อยอดเอาเ
ครั้งเดียวฮะ <laughs> ครับ
ทำได้แค่ครั้งเดียว
อง
ครั้งเดียวครั้งเดียว
ไปต่อยอดเอาเอง
ถ้าจะมีครั้งหน้าก็ไม่ได้
อ่ะแล้วพอเสร็จก็เห็นแล้วเขาอุ๊ยเออแล้วเขายังไงแล้วเรา
เขาขำฮะ
เอาขำกลายเป็นขำ
ก็ จังหวะนั้นมันมีรถเข้าซอยอยู่คันเดียวก็มันจะมีป้ายอย่างเงี้ยเรียงซ้ายขวาไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะเขาก็เห็นแล้วเขาก็ตลกแล้วก็
เออ
ผมก็เปิดมือถือผมแล้วก็มันเป็นดีลขึ้นบน
เออเออ
Ensogo เป็นหน้าผมเขียนว่า Will you marry me
เออ จ้ะ โอ้
อ้า
ย
ฉันรักตรงนี้
ครับ
ขนลุกอ่ะ
เฮ้ยคุณยิ่งกว่าหนังอ่ะ
รักดิวเอนโซโก้ที่แบบเป็นหน้าคุณวุฒิ
เออ ถ้าขอคุณปอนคุณปอนตอบตั้งแต่ตรงนั้นเลยไม่ต้องมีป้ายไม่ต้องทำอะไรเลย
ใช่
แล้วไงแล้วเมื่อไหร่อยากจะรู้เขาพูดตอบเมื่อไหร่เนี่ยอ๋อนี่ไงรูปเป็นอย่างนี้
อะไรยังไงอ่ะ
ฮะก็พอเข้าไปมันจะเป็นรูปนี้บนเว็บไซต์เรา
เห็นไหม เฮ้ยคุณ เขาแบบตายละเออ
ก็ต้องขอบคุณ Ensogo ฮะคือมันเป็นอะไรที่
ทุกคนช่วยกันหมดเลย
ใช่
ประหลาดฮะ
คุณ
ทีมอันนี้ทีม
ทุกคนเป็นทีมมากนะคุณแสดงว่าคุณเป็นคน
ใช่คือถ่ายรูปประมาณแบบ200รูปฮะกว่าจะออกมาได้เป็นอย่างเงี้ยฮะ
โอ้
โอ้โ
ย
ก็เพราะ
อ่ะ
ห
แล้ว
แล้วผู้หญิงตอบตกลงยังเนี่ยอยากรู้
ก็เขาก็เริ่มแบบน้ำตาซึมๆนะแต่ก็ยังไม่ yes or no แล้วก็
เออต้องซึมนะ
อ่
ค่ะ
พอเลี้ยวเข้าไปในบ้านปุ๊บเราก็มีรถมีไฟมีเพลงมีพลุอะไรอย่างเงี้ยฮะ
า
ดูสิ
โอ้ย
ก็เพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆครับ
มีพลุ คุณมีพลุ
มีผัว
เอาพลุมือแล้วกันนะฮะ
เอ
<laughs> แต่
ก็ยังโอเค
อ
ก็ผมก็คุกเข่าแล้วก็ ผมจะบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นมากๆฮะก็
เข่าย่อเลย ค่ะ
ไม่เคยคิดว่าจะ ปากสั่นมือสั่นอะไรเงี้ยผมนั่งคุกเข่าปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าแบบผมหยิบแหวนขึ้นมาพร้อมกับกล่องใส่แหวนผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไงผมลืมทุกอย่างในชีวิตนะฮะ
โอ้
อ๋อ
เหมือนกับ
ย
ผมยกไปให้เขาทั้งอันแล้วเขาต้องเป็นคนบอกว่าเฮ้ยพี่วุฒิคะพี่วุฒิต้องหยิบมันออกมาแล้วสวมปะคะ
เชื่อเชื่อเชื่ออันนี้เหตุการณ์นี้
ก็เลยแบบ ใช่ใช่ใช่ก็ผม
ค่ะ
อืมเข้าใจ
ก็ซึ้งๆเหมือนกันเขาก็เริ่มร้องไห้เขาก็
อ๋อ
แต่ก็ทั้งหมด
น่า
นี่ดู
ก็ประมาณ
รักอ่
หน้าดู
นี้
ดูส
ะเอ
แฟนน่ารัก
ิ
อแต่แฟนนั้นก็บอกเหมือนกันตอนขอบอกว่าลืมหมดเลยแล้วพูดไม่ออกแล้วเขาก็คิดว่าแนนจะร้องไห้แต่กลายเป็นเขาก็ร้องไห้
ชา
<chuckles>
เหมือนกันคือมันเร็วช่วงเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เออเข้าใจคนขอจะสั่นเนาะ
ใช่ตื่นเต้นอะไรอย่างงี้
มันเป็นนาทีชีวิตนะคุณเป็นนาทีที่แบบทั้งชีวิตนี้
ใช่ค่ะ เออ
นะ
ดีจังเลยฟังเรื่องแบบนี้
ค่ะ
happy จังอะในช่วงแบบ
เนาะ
เทศกาลแห่งความรักแบบเนี้ย
happy อย่างนั้นนึกว่าถูกขอเองอะ
คู่ควร เน
<laughs> ฟัง
เอ
าะ
แล้วแบบตื่นเต้น
อ
จริงจริง
เอาเป็นว่า
อืม
คุณวุฒิจะแต่งงานวันที่เท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
23ครับ
23 เดือน
เดือนนี้อีก2 อาทิตย์
อุ๊ยอีกแค่ไม่กี่วัน
อีกไม่
ใช่
เอง
กี่วันแล
ใช่
นะคะทางรายการสวยเฉียบเนี้ยบของเรานะคะแล้ว
้ว ค่
ค่ะ
ก็พร้อมกับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่ชม
ะ
ค่ะ
อยู่ก็อวยพรด้วยละกันนะคะยินดี
ค่ะ
ค่ะยินดี
ด้ว
ขอแสดงความยินดีด้วย
ย
ด้วย
นะค
นะคะแล้วก็ขอให้
ค่
ะ
รักกันไปนานๆ
ะ
ยินดีมากๆครับ
ตลอดไปเลย
ค่
นะ
ขอบคุณมากๆค
ค่ะ
ะ
คะโอ้โหแล้วก็รู้สึกว่าเรามีไอเดียอะไรแบบนี้
รับ
ใช
เกิดขึ้นกับค่วามรักได้เหมือนกันนะ
อาใช่
ค่ะ
คนที่กำลังมีไอเดียจะขอแฟนแต่งงานเนี่ยก็เอ้ยนะไม่ใช่แค่
อืม
อืม
ชวนกันไปกินข้าวที่ร้านแบบ
อย่านะจ๊ะไม่แต่งนะจ๊ะจะมาทำอะไรง่ายๆไม่แต่งนะจ๊ะ
ย่อเข่า ไม่ อ่า
อืมนะ
สร้างสรรค์กันนิดนึ
<laughs> ค่
ง
เออโอ
ค่
ะ
เคนะ
ะ
ก็ขอบคุณคุณวุฒิด้วยนะ
คะไงวัน ขอบคุณด้วย
ยินดีมากๆ
คะ
ค่
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ที่มา
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
แชร์ประสบการณ์น่ารักน่ารัก่ให้เราฟังนะคะ
ใช
ค่ะ
ช่วงหน้ายังมีอะไรให้ติดตามเยอะเลยค่ะพักสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ
ค่ะ